Hello，大家好，欢迎大家来到跟杨老师学中文频道，我是杨丽群。สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเรียนจีนกับหยางเหล่าซือค่ะ เหล่าซือทำบทเรียนเพื่อสอนภาษาจีนสำหรับผู้ที่เริ่มเรียนจีนในระดับต้นและระดับกลางนะคะ โดยบทเรียนสำหรับผู้เรียนในระดับต้นจะลงทุกๆวันเสาร์ และสำหรับระดับกลางพบกันทุกๆวันอาทิตย์ค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ เราจะมีบทเรียนเสริมแล้วก็พอดแคสต์บทเรียนและเรื่องเล่าจีนๆของเก่ามาทยอยลงใน YouTube ให้ด้วยค่ะ ไม่เพียงเท่านั้นนะคะ ยังมีบทเรียนพิเศษอื่นๆที่เราซื้อจะผลิตเพิ่มเติมตามมาเรื่อยๆ ตามแต่เวลาจะอำนวยค่ะ ถ้าสนใจเรียนจีนกับหยางเหล่าซือ ฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดบทเรียนจีนคุณภาพ ที่เราซื้อใส่ใจทำเพื่อทุกท่านทุกตอนเลยค่ะ
ทุกคนคะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราซื้อพาไปรู้จักสถานที่ต่างๆในโรงเรียนแล้วนะคะ ว่าเรียกว่าอะไรนะคะ วันนี้ค่ะเราซื้อจะพาเข้าไปในห้องเรียนนะคะ ไปดูกันค่ะว่าในห้องเรียนมีอะไรบ้าง แล้วก็มีเครื่องเขียนอะไรบ้างนะคะ และเช่นเคยค่ะ มีบทเรียนสั้นๆง่ายๆมาให้เรียนด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ยิ้มหวานๆให้เราซื้อแล้วไปเข้าห้องเรียนกับเราซื้อกันค่ะ ไปกันเลย ก่อนอื่นไปดูศัพท์หลักของเราในวันนี้ก่อนค่ะคำว่าเหวินจี้เหวินจี้เป็นศัพท์หลักของเราในวันนี้นะคะ หมายถึงเครื่องเขียนค่ะ ก่อนที่เราจะไปดูเครื่องเขียนต่างๆนะคะ ว่าเรียกว่าอะไร เราไปดูกันก่อนนะคะ ว่าพินอินของคำว่าเหวินจี้สะกดยังไงค่ะคำว่าเหวินนะคะ มีพยัญชนะก็คือ W ค่ะ เป็นพยัญชนะกึ่งสระนะคะ ออกเสียง U ค่ะ ตามด้วยสระอีก2ตัวก็คือ E กับ N นะคะออกเสียง n ค่ะ วรรณยุกต์เสียงที่2ใส่ไว้บนตัว e ค่ะ มาผ่านคำนี้กันนะคะ u n เวนเวนเหวินเหวิน ไปดูคำว่าจี้ค่ะ จี้มีตัว j นะคะ ออกเสียง g เป็นพยัญชนะค่ะ สระก็คือตัว u นะคะ แต่ว่าเป็น u ที่มีจุด2จุดอยู่ข้างบน แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเราใช้ตามหลังพยัญชนะตัว G หรือว่าตัว J นะคะ ตัวจุดเราสามารถละเอาได้ค่ะ แต่เวลาออกเสียงก็ยังต้องออกเสียง e คงเดิมนะคะ ใส่วรรณยุกต์เสียงที่4ค่ะ ผันอย่างนี้นะคะ G U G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  เหวินจี้เหวินจี้หมายถึงเครื่องเขียนค่ะ สะกดพินอินของคำนี้กันได้แล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าเหวินจี้เขียนยังไงนะคะคำว่าเหวินมีด้วยกัน4ขีดค่ะเริ่มจากจุดข้างบนตรงนี้นะคะเส้นที่1ค่ะเส้นที่2นะคะเป็นเส้นขวางเส้นที่3ทางขวานี้ก่อนนะคะและค่อยทางซ้ายค่ะ เหวินมีแค่4ขีดค่ะ ตอนนี้ไปดูคำว่าจี้บ้างนะคะคำว่าจี้เริ่มจากเส้นนี้ก่อนค่ะเส้นที่1เส้นที่2นะคะลากยาวมาเลยเส้นที่3ด้านในของสี่เหลี่ยมค่ะ4แล้วก็5ข้างในมีทั้งหมด3ขีดด้วยกันนะคะปิดท้ายค่ะข้างล่างค่ะเส้นที่6และ7 8ค่ะคำว่าจี้มีด้วยกัน8ขีดค่ะ อยู่ตรงนี้แล้วลองฝึกเขียนให้คล่องๆก่อนนะคะก่อนที่เราจะไปเข้าสู่บทเรียนค่ะไปดูของใช้ในห้องเรียนกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง กลับมาแล้วนะคะในห้องเรียนมีอะไรเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันค่ะ อันดับแรกก็คือสิ่งนี้ค่ะ ซูจัวซูจัวหมายถึงโต๊ะเรียนนะคะจะเป็นโต๊ะทำงานก็ได้ค่ะซูจัว อันที่สองค่ะอีจื้อ อีจื้อ เก้าอี้ค่ะ คำที่สามค่ะชูแปลว่าหนังสือนะคะชู คำที่สี่เปิ่นจื้อเป็นสมุดค่ะเปิ่นจื้อ ต่อไปค่ะเหวินจี้เหอเหวินจี้แปลว่าเครื่องเขียนใช่ไหมคะเหอตัวนี้แปลว่ากล่องค่ะเหวินจี้เหอก็คือกล่องใส่เครื่องเขียนหรือว่ากล่องดินสอที่เรารู้จักกันดีไงคะเหวินจี้เหอ อันดับต่อไปค่ะเป็นเครื่องเขียนเหมือนกันนะคะกั้งปี่ก็คือปากกาค่ะ กั้งปี่ ตามมาด้วยเชียนปี่ก็คือดินสอค่ะเชียนปี่ดินสอนะคะ และที่ขาดไม่ได้ก็คือเซี่ยงผีค่ะเวลาเราต้องการลบใช่ไหมคะเราก็ต้องใช้เซี่ยงผีก็คือยางลบนั่นเองค่ะ หรือว่าถ้าเราเขียนด้วยปากกาแล้วเราต้องการลบเราก็ต้องพึ่งสิ่งนี้เลยค่ะซิวเจิ้งใต้ซิวเจิ้งใต้ก็คือแถบลบคำผิดนะคะซิวเจิ้งใต้ แถบลบคำผิดค่ะ ตามมาด้วยเครื่องเขียนอีกชิ้นหนึ่งค่ะทุกคนฉือจื้อหมายถึงไม้บรรทัดค่ะฉือจื้อ และสุดท้ายค่ะชูเปาก็คือกระเป๋านักเรียนค่ะชูเปาเปาแปลว่ากระเป๋านะคะชูคือหนังสือใช่ไหมคะ กระเป๋าที่ไว้ใช้ใส่หนังสือก็คือกระเป๋านักเรียนนั่นเองค่ะชูเปากระเป๋านักเรียน เดี๋ยวเราพักสักครู่แล้วเรากลับมาเข้าสู่บทเรียนสั้นๆง่ายๆของเราในวันนี้ค่ะสักครู่เดียวค่ะ 课文บทเรียนของเราในวันนี้นะคะยาวกว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วค่ะแต่ไม่มีศัพท์ใหม่เยอะเลยนะคะมีเพียงคำเดียวที่มาใหม่เท่านั้นเองค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเราพอจะเข้าใจบทเรียนนี้ไหมนะคะเดี๋ยวไปฟังเป็นภาษาจีนก่อนค่ะ这是我的教室，教室里有很多书桌和椅子。书桌上有书、本子和文具盒。文具盒里有铅笔、橡皮和尺子。椅子上有我的书包。我很喜欢我的教室。ยาวหน่อยนะคะบทเรียนวันนี้แต่ไม่ยากเลยค่ะไปดูความหมายของแต่ละประโยคกันนะคะประโยคแรกก็คือ这是我的教室这是ก็คือนี่คือนะคะ我的ของฉัน教室ก็คือห้องเรียนค่ะ这是我的教室นี่คือห้องเรียนของฉัน ประโยคต่อไปค่ะ教室里有很多书桌和椅子教室里ก็หมายถึงในห้องเรียนนะคะคำว่าหลี่หมายถึงข้างในใช่ไหมคะ教室ก็คือห้องเรียนค่ะ教室里ในห้องเรียน有แปลว่ามีค่ะ很多แปลว่ามากนะคะศัพท์พวกนี้เราเรียนไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วแล้วค่ะใครที่ยังจำไม่ได้ลองกลับไปทบทวนดูนะคะ书桌แปลว่าโต๊ะเรียนนะคะเหอแปลว่าและค่ะอันนี้ก็เป็นศัพท์สัปดาห์ที่แล้วเช่นเดียวกันค่ะ椅子แล้วก็เก้าอี้นั่นเองนะคะ教室里有很多书桌和椅子ก็หมายถึงในห้องเรียนมีโต๊ะและเก้าอี้มากมายเลยค่ะ ไปดูประโยคที่3กันค่ะ书桌上ก็คือคำว่าช่างนี้นะคะเป็นศัพท์ใหม่ของเราวันนี้ค่ะช่างหมายถึงข้างบนนะคะ书桌上ก็คือบนโต๊ะนั่นเองนะคะบนโต๊ะเรียนมีอะไรล่ะคะ有书ก็คือหนังสือเปิ่นจื้อสมุดเหอและ文具盒กล่องดินสอค่ะ书桌上有书本子和文具盒บนโต๊ะมีหนังสือสมุดแล้วก็กล่องดินสอค่ะ ประโยคต่อไปนะคะเราไปดูว่าในกล่องดินสอมีเครื่องเขียนอะไรบ้างนะคะ文具盒里ในกล่องดินสอ有铅笔มีดินสอค่ะ橡皮แล้วก็ยางลบ和และ尺子ไม้บรรทัดค่ะ文具盒里有铅笔、橡皮和尺子ในกล่องดินสอมีดินสอยางลบและไม้บรรทัดค่ะ ต่อกันเลยนะคะประโยคที่5ค่ะ椅子上有我的书包คำว่า上แปลว่าบนนะคะ椅子ก็คือเก้าอี้椅子上ก็คือบนเก้าอี้有แปลว่ามีค่ะ我的ของฉัน书包ก็คือ กระเป๋านักเรียนค่ะ椅子上有我的书包บนเก้าอี้มีกระเป๋านักเรียนของฉันค่ะ และประโยคสุดท้ายค่ะปิดท้ายนะคะ我很喜欢我的教室คำว่า喜欢เราเรียนไปตั้งแต่ต้นปีแล้วใช่ไหมคะ我很喜欢喜欢หมายถึงชอบ很喜欢ก็คือชอบมากนะคะชอบอะไรมากคะ我的教室ห้องเรียนของฉันนั่นเองค่ะ我很喜欢我的教室ฉันชอบห้องเรียนของฉันมาก จบแล้วนะคะที่เราซื้อแปลให้เดี๋ยวเราลองกลับไปฟังภาษาจีนล้วนๆกันอีกรอบนึงนะคะหวังว่ารอบนี้นะคะฟังแล้วเราจะพอจะคิดภาพตามตัวอักษรว่าแต่ละตัวหมายถึงอะไรกันได้บ้างแล้วนะคะ ลองดูค่ะทุกคนฟังอีกรอบค่ะ这是我的教室，教室里有很多书桌和椅子。书桌上有书、本子和文具盒。文具盒里有铅笔、橡皮和尺子。椅子上有我的书包。我很喜欢我的教室。ศัพท์ใหม่วันนี้ของเราค่ะ คำว่าช่างหมายถึงบนนะคะ และศัพท์ใหม่ๆของเราในวันนี้ค่ะเราเจอมาหลายครั้งแล้วนะคะแต่เรายังไม่เคยเรียนแบบตรงๆแบบนี้นะคะคำว่าหลี่ค่ะหมายถึงในนะคะอย่างเช่น卧室里ก็คือในห้องนอนพอจะจำได้นะคะ教室里คือในห้องเรียนค่ะ学校里ก็คือในโรงเรียนใช่ไหมคะคำว่าหลี่ค่ะแปลว่าในนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาทบทวนและฝึกอ่านกันนะคะ朗读和复习อ่านออกเสียงและทบทวน文具文具文具เครื่องเขียน生词คำศัพท์一文具文具文具เครื่องเขียน二书桌书桌书桌โต๊ะเรียน三椅子椅子椅子เก้าอี้四书书书หนังสือ五本子本子本子สมุด หน้าที่2นะคะ生词คำศัพท์六文具盒文具盒文具盒กล่องดินสอ七钢笔钢笔钢笔ปากกา八铅笔铅笔铅笔ดินสอ九橡皮橡皮橡皮ยางลบ10修正带修正带修正带แถบลบคำผิด ต่อที่生词หน้าที่3ค่ะ11尺子尺子尺子ไม้บรรทัด12书包书包书包กระเป๋านักเรียน13上上上บน14หลี่หลี่หลี่ใน ตอนนี้มาฝึกอ่านเคอเหวินหรือว่าบทเรียนกันค่ะ เราจะอ่านช้าๆนะคะ ไปตามด้วยกันค่ะ这是我的教室这是我的教室นี่คือห้องเรียนของฉัน教室里有很多书桌和椅子教室里有很多书桌和椅子ในห้องเรียนมีโต๊ะและเก้าอี้มากมาย书桌上有书、本子和文具盒。书桌上有书、本子和文具盒。บนโต๊ะเรียนมีหนังสือ สมุด และกล่องดินสอ文具盒里有铅笔、橡皮和尺子。文具盒里有铅笔、橡皮和尺子。ในกล่องดินสอมีดินสอยางลบและไม้บรรทัด椅子上有我的书包。椅子上有我的书包。บนเก้าอี้มีกระเป๋านักเรียนของฉัน我很喜欢我的教室。我很喜欢我的教室。ฉันชอบห้องเรียนของฉันมาก เอาละค่ะ เดี๋ยวเราลองฟังทั้งหมดเป็นภาษาจีนกันอีกรอบหนึ่งนะคะ บทเรียนนี้ค่ะ这是我的教室，教室里有很多书桌和椅子。书桌上有书、本子和文具盒。文具盒里有铅笔、橡皮和尺子。椅子上有我的书包。我很喜欢我的教室。
好了，这就是今天的课了。别忘咱们口号啊！我学习，我聪明，我快乐，耶！ฉันเรียน ฉันฉลาด ฉันมีความสุข เย้ สโลแกนของช่องเรียนจีนกับหยางเหล่าซือค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ感谢大家关注，咱们下集再见。